แจ้งไม่ได้แจ้งนี้ตำรวจกไม่มาไปบอกเนี้ยเนบอกเนี้ยบอกเนี้ยบอกมือที่เนี้ยบอกไอ้เนี้ยสองคนสองคันเนี้ย ทำอะไรทำอะไร,รท,ำทำอะไรเก่าหรอคุเก่าหรออะไรทำอะไรทำอะไรคุณทำอะไรครับมันผ่านไปแล้วมันเราผมผมปาดหน้าผมทำอะไรคุณหรือเปล่าพเก่าเหรอไสพอะไรอะไรเก่าหรอเอาเอาเอาอเลยอสาเฮ้ย อย่าอยานี่แม่ผมมากับแม่กับลูกขอร้องขอร้องลทำไมลทำไมมึงจะลบเปล่ามึงลบเปล่า้ยเฮ้ยเฮรอบอนใช่มันต่อยพี่ ยิงไม่ไม่ไม่พี่ยอมไม่รู้ไม่รู้แว่ตาโอ้ยมันต่อยพี่แว่ตาอยู่ไหน mất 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 มีเียมีแม่แล้วมีหลาน <c oughs> หมมากะคันนี้แล้วคันนี้ผมมีผมมีเ็นไงคดคว่าพี่มาใส่รูปออทำไมเปิมเปิดอะไรขึ้ม